นาทีนี้บอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักเอมวิทวัสหรือเอมตามใจตุ๊ดเพื่อนสนิทของจ๊ะนงผณีจากเน็ตไอดอลในวันนั้นสู่การก้าวเข้ามาเป็นคนบันเทิงอย่างเต็มตัวแล้วในตอนนี้ส่วนในเรื่องการทำงานของเอมนั้นบอกเลยว่าฝีมือด้านการ entertain แฟนๆของเอมได้ดีเลิศจนใครๆก็ติดอกติดใจในความสามารถด้านนี้ของเจ้าตัวเป็นจำนวนมากเพราะเอมเป็นคนที่เฮฮาสนุกสนานร่าเริงสุดๆและเวลาที่เอมไปมอบความสุขให้เหล่า FC แฟนคลับที่ไหนภายในงานนั้นบอกเลยว่าสนุกสนานครึกครื้นสุดๆยิ่งเวลาที่ไปออกคอนเสิร์ตขึ้นร้องเพลงคู่กับเพื่อนรักเพื่อนสนิทอย่างสาวจ๊ะนงผณีบอกเลยว่างานนั้นสนุกสนานครึกครื้นสุดๆนี่แหละเลยทำเอาเหล่า FC แฟนคลับรักเอมทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ไม่วายใดๆเมื่อมีคนรักแล้วก่อนหน้านี้บอกเลยว่าทางด้านของเอมวิทวัสเนี่ยก็เจอกระแสดราม่ามาเหมือนกันแต่เจ้าตัวก็สามารถก้าวข้ามผ่านมันมาได้เพราะว่ามีเหล่า FC แฟนคลับรวมถึงคนในครอบครัวคอย support คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเอมเสมอและก็เป็นที่รู้จักกันดีว่าเอมนั้นเป็นคนที่รักคุณย่าเอามากๆเวลามีเรื่องที่ไม่สบายใจคุณย่าของเอมก็จะคอยเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเอมในทุกๆวันล่าสุดเอมวิทวัสทำเอาแฟนคลับช็อกไปตามๆกันเมื่อเจ้าตัวได้มีการออกมาโพสต์คลิปขณะโทรคุยกับคุณย่าลงใน Facebook ส่วนตัวซึ่งเอมก็บอกย่าว่าย่าเอมมีอะไรจะบอกย่าก็ถามกลับด้วยความเป็นห่วงว่ามีอะไรเอมก็พูดไปอย่างไวบอกว่าเอมจะลาออกจากวงการซึ่งภายในสายคุณย่าก็สตันไปนิดหนึ่งย่าก็ถามกลับว่าทำไมเอมก็บอกไปอย่างเร็วอีกบอกว่าเอมอยากเป็นนางเงือกได้ไหมขอเป็นนางเงือกได้ไหมที่ว่ายอยู่ในทะเลย่าก็ตอบกลับด้วยความเฮฮาสนุกสนานบอกว่าได้เดี๋ยวไปด้วยกันหลังจากคลิปนี้ของเอมถูกเผยแพร่ออกไปเหล่า FC แฟนคลับของเอมก็เข้ามาคอมเมนต์มากมายไม่ว่าจะเป็นก็นึกว่าเรื่องอะไรที่บ้านโอเคทำไมอ่ะเสียงย่าห่วงใยมากคุณย่าน่ารักแล้วก็ยังมีอีกไม่ว่าจะเป็นคุณย่าขำนอกจากนี้ชาวเน็ตก็ยังมาแซวเอมอีกบอกว่าย่าคือเจอเซอร์ไพรส์ในทุกวันสงสารย่าวันๆที่ต้องรับสายมือโอ้ยเอาเป็นว่าถือว่าเป็นการพูดคุยที่น่ารักเอามากๆฉบับคุณย่ากับคุณหลานนะคะเอมเดี๋ยวเราไปชมคลิปที่เอมคุยกับคุณย่ากันเลยค่ะ
กลัว
ย่ามีอะไรจะบอก
ไหนอะ
เอ็มว่าเอ็มจะออกจากวงการ
ทำไมอ่ะ
เอ็มอยากเป็นนางเงือก เอ็มอยากเป็นนางเงือก เอ็มอยากเป็นนางเงือก
อืม
ได้ไหม ขอเป็นนางเงือกได้ไหม
เป็นนางเงือกคืออะไร
ก็เป็นนางเงือกก็ว่ายอยู่ในทะเลอ่ะ
อ๋อจะไปอยู่ในทะเล
ได้ไหม
Bright Entertain ข่าวบันเทิง ครบรส ครอบคลุม ขุดเจาะทันใจ พร้อมเสิร์ฟข่าวร้อนในทุกๆวัน การันตี ไม่พลาดประเด็นเด็ด เรียวเร็วก่อนใครอย่างแน่นอน รวมไว้ที่นี่แล้ว Bright Entertain ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Bright Today TikTok Facebook และ YouTube อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารวงการบันเทิงแซ่บๆ อย่างแน่นอนค่ะ